แล้วพี่น้องจ๋า แต่งตัวไปทำงานจ้ะ วันนี้อากาศหนาว วันนี้มีหมอกพี่น้องจ๋า ใส่ชุดแล้วก็ใส่เสื้อ โปโลอะ เสื้อกันหนาว วันนี้ใส่หลายตัวหน่อย ทำไม มันหนาวทำไมอยู่ได้นี่พี่น้องจ๋าเนี่ย อากาศหนาวก็จริงแต่เราก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆแบบนี้จ้ะ ใส่แล้วก็ใส่ เสื้อแขนยาวตัวหนึ่ง ใส่กางเกง เกง ลักกิ้งตัวหนึ่งแล้วก็ใส่กางเกง ยีนทับไปอีกตัวพี่น้องจ๋า อากาศมันหนาวก็จริงแต่เราก็การแต่งตัวมันก็เปลี่ยนนะพี่น้อง ก็ต้องมัน อยู่ในบ้าน มันอากาศก็ อุ่น แต่เข้าไปแต่ไป ข้างนอกมันหนาวการแต่งตัวเราก็เปลี่ยนไป ว่าทำไมมันอากาศหนาวทำไมอยู่ได้เนี่ยพี่น้อง ใส่เสื้อ หลายตัว ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ผ้า ผ้าพันคอ ผ้าพันคอตัวหนึ่ง หมวก ความอบอุ่นให้ตัวเอง นี่ดูเสื้อ ตัวหนามากหนักมากเลยพี่น้องเนี่ยเสื้อ สำหรับหน้าหนาว เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เดินไปข้างนอกจะหนาว ทำไมคนเยอรมันทำไมเขาอยู่ได้ หน้าหนาวเขาก็เปลี่ยนใส่เสื้อผ้าอีกอย่าง นะ มันจะหนาหนาเสื้อก็หนา เสื้อนี่ก็หนาพี่น้องอย่างหนักเลยแต่พี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็ใส่หมวก พออยู่ข้างนอกพี่น้อง หูนี่จะเย็นเลยจ้ะ จะปิดหู หูเราเนี่ย นี่จ้ะ แต่งตัว อย่างหนาทำไมอยู่ได้ นี่จ้ะไป กันทำงานกันได้จ้า บรรยากาศสิพี่น้อง อากาศตอนเช้าตอนนี้ เวลาเก้าโมงพี่น้องจ้ะ มีหมอกแต่หมอกเป็นละอองฝนนะ มีลมด้วย วันนี้หนาวกว่าเมื่อวาน ไม่มีเกล็ดน้ำแข็งแต่ อากาศเย็นนะ โอ้ย พี่น้องจ้ะ ตอนนี้ฉันกำลังเดินไปขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ไปทำงานอีกแล้วจ้ะ วันธรรมดาสามีไม่ได้ไปส่ง ต้องนั่งรถเมล์ต่อรถไฟไปเองจ้ะพี่น้อง นี่เรามารายงานบรรยากาศวันนี้ ดีใส่เสื้อผ้าหนามา ก็เลยไม่ค่อยหนาว หนาวแต่มือจ้ะ ซื้อตั๋ว เดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเซน ได้ตั๋วมาแล้ว ตั๋วซื้อตั๋วรายเดือนรายเดือนยังมาออกพี่น้องจ๋าต้องซื้อตั๋วสี่รอบสี่ขา สี่ขาเป็นเงิน สิบเอ็ด ยูโรสิบเอ็ดยี่สิบยูโร ได้สี่ขา
Und dann so dieser, so wir singen auf Deutsch so. Und dann so, hä? Ich denke mir so, warum singt ihr das zweimal, wenn nur einmal?
ชมบรรยากาศในเมือง ว้าว ในเมืองบิเลเฟลด์นะเจ้า ถ้าหน้าร้อนคนจะเยอะมากจริง โอ้โห ก็ นี่เป็น โรสมัน ถ้าอยู่ในเยอรมันก็ประมาณเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้องจ้ะ มีทุกอย่าง โรสมัน การแต่งตัวก็เปลี่ยน หน้าหนาวไม่ค่อยมีคน ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยโหคนเดินเต็มเพียบ เป็นหนูน้อยไม่หนาวอะ พี่น้อง ฉันมาอยู่นี่ ประมาณประมาณหกปีละ ฉันเพิ่งรู้ว่าทำไมฝรั่งเขา ใช้แต่ของแพงๆ ไม่ใช่เขาอยากใช้ของแพงแล้วก็ ประเทศเยอรมัน เขาไม่มีของปลอมขายพี่น้องจ๋า เขาก็เลย ต้องซื้อแต่ของ เพราะว่าเขาไม่มีของปลอมขายเขาเลยก็ต้องซื้อแต่ของจริง แล้วของจริงมันก็แพงทำไม ที่เขากับประเทศไทย เขาจึงใช้แต่ของแพงๆเพราะว่าเขาไม่มีของปลอมขาย